ลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ อย่าลืม subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงมดนะคะ สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับอาจารย์อีกครั้งนะคะ กับช่องของอาจารย์หญิงมด Channel ค่ะ และคลิปนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาอ่านไพ่เนาะเพื่อดูดวงชะตาของชาวราศีกุมกันค่ะ ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ว่าชีวิตในช่วงนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง และต้องระวังอะไรบ้างนะคะ อาจารย์ก็ขอให้ฟังกันเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการใช้ชีวิตนะ ก็มาดูในด้านของการทำงานกันก่อนเลยนะคะสำหรับกลุ่มคนที่เป็นพนักงานบริษัททั่วไปนะ หรือมีรายได้ประจำ ระวังการทำงานจะเกิดปัญหาจากความผิดพลาด จากความไม่รอบคอบค่ะ ที่จะมีการวางแผนเพื่อเป็นการตั้งรับในการทำงานให้กับตัวเองนะ การทะเลาะเบาะแว้งกับการกระทบกระทั่งทางอารมณ์นะคะ จากการผิดใจกันไม่พอใจกันในที่ทำงานนะคะ รวมถึงการไม่มีความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ จะทำให้มีโอกาสโดนเด้งออกจากงานได้แบบปุ๊บปั๊บนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การทำงานในช่วงเดือนนี้เนี่ยแนะนำว่าชาวราศีกุมเนี่ยต้องดูแลเอาใจใส่การทำงานของตัวเองให้ดีนะคะ รวมถึงเพื่อนร่วมงานแล้วก็หัวหน้าด้วย การดูแลเอาใจใส่เนี่ยก็หมายถึงคอยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ กับเพื่อนร่วมงาน กับเพื่อนร่วมทีม แล้วก็กับหัวหน้านะคะเป็นไปได้นะคะ ในช่วงนี้ต้องมีการวางแผนงานอยู่เสมอๆเพื่อเป็นการเตรียมตัวนะคะ ตั้งรับกับปัญหาที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ หลีกเลี่ยงการทำอะไรที่มันจะทำเกิดเป็นความขัดแย้งค่ะ ในการทำงานกับเพื่อนร่วมงานแล้วก็กับหัวหน้า แม้แต่ในเรื่องของการพูดคุยการประสานงานก็ต้องระวังด้วยเช่นกัน ต้องใจเย็นๆค่ะ แล้วก็เปิดใจนะคะ รับฟังให้มากขึ้น อะไรที่แบบว่ามันดีนะคะ ก็นำเอามาพัฒนาปรับใช้ให้การทำงานเราอ่ะมันดียิ่งขึ้น มีคุณภาพมากขึ้น อะไรฟังแล้วเนี่ยมันไม่ดีมันไม่เข้าหูมันไม่ถูกใจที่เราต้องการเนี่ยก็ปล่อยปล่อยผ่านนะคะ นิ่งๆไป แล้วการทำงานช่วงนี้เนี่ยก็จะดำเนินไปด้วยดีอย่างราบรื่นค่ะ ยังไงก็ต้องมีความกระตือรือร้นให้กับการทำงานมากๆด้วยนะคะ ในช่วงนี้ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวการทำธุรกิจเนี่ยไม่มีความคล่องตัวดีเลยนะคะ ช่วงนี้ เกิดความล่าช้าติดขัดเช่นถ้าทำธุรกิจเกี่ยวกับการส่งออกหรือสินค้าที่ขายเป็นสินค้านำเข้ามาจากต่างประเทศ ก็จะมีปัญหาให้ติดขัดนะ ที่จะทำให้เกิดปัญหาให้ธุรกิจเนี่ยเกิดความเสียหายได้ สถานการณ์การทำธุรกิจดูจะเป็นเดือนที่ไปได้อย่างยากลำบาก มีแนวโน้มว่าจะขาดทุนมากกว่าจะได้กำไรนะ เพราะฉะนั้นนะคะในช่วงนี้นะอีกสิ่งที่อยากให้ระวังก็คือการโดนหลอกโดนโกงนะคะ จากเอกสารสัญญา เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ชาวราศีกุมเนี่ยจะต้องระมัดระวังการทำธุรกิจให้มาก แนะนำว่าต้องดูแลจัดการธุรกิจอย่างมีสตินะ รอบคอบไม่ประมาทหรือชะล่าใจและไม่ปล่อยให้ความโลภความอยากเข้ามาครอบงำนะ จนกลายเป็นเหยื่อให้กับพวกมิจฉาชีพหรือว่าคนใกล้ตัวนะจ๊ะ จะทำสัญญาซื้อขายลงทุนอะไรช่วงนี้ก็ต้องตรวจสอบอ่านรายละเอียดให้ดีนะ อย่ารีบร้อน จัดทำบัญชีให้ดีควบคุมงบประมาณด้วย อย่าให้มันบานปลายจนมีหนี้สินเพิ่มในส่วนของลูกน้องก็เช่นกัน ช่วงนี้ก็ต้องคอยดูแลสอดส่องอยู่เสมอๆนะคะ แล้วการทำธุรกิจในเดือนนี้เนี่ยก็จะราบรื่นไปได้ด้วยดี แล้วคุณก็สามารถประคับประคองธุรกิจไปได้ ก็เป็นอีกเดือนที่คุณเนี่ยอาจจะต้องคอยดูแลเอาใจใส่ธุรกิจให้มากๆ อย่าทำอะไรที่มันเสี่ยงนะคะ จะทำอะไรเนี่ยก็ต้องทำให้มันถูกต้อง ถูกกฎถูกระเบียบ อย่าทำอะไรที่มันผิดหรือว่าเอ่อไม่เป็นในทิศทางที่กฎหมายเขากำหนดอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องมีความซื่อตรงกับธุรกิจนะคะ เพราะมันจะส่งผลเสียต่อธุรกิจคุณมากกว่าที่จะส่งผลดีนะในด้านของการเงินนะคะ การเงินดีค่ะ หากมีปัญหานะคะ ก็พอจะโชคดีมีคนเข้ามาช่วยเหลืออยู่นะคะ คนที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเนี่ย ก็จะเป็นคนต่างวัยที่มีอายุต่างจากคุณ หรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องที่อยู่ห่างกันก็ได้นะคะ และช่วงนี้นะคะ ดูจะเสียเงินไปหลายทางมากเลยค่ะ ส่งผลให้การเงินเนี่ยไม่มีความคล่องมือ ช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของของหายหรือไม่ก็สัตว์เลี้ยงเราอาจจะหายก็ได้ช่วงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหากใครเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาก็พยายามดูแลให้ดีละกันเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะในช่วงเดือนนี้การเงินของชาวราศีกุมเนี่ยก็เป็นเดือนที่จะต้องระมัดระวังใช้จ่ายอะไรเนี่ยก็ต้องคิดให้มากนะคะ คิดให้ดีด้วยพยายามคิดเยอะๆอะค่ะ แล้วปัญหาการเงินก็จะไม่มีเข้ามาในช่วงนี้การเงินคุณก็จะดีขึ้นนะ อาชีพที่ดูจะมีรายได้ดีที่สุดในช่วงนี้คืออาชีพที่เกี่ยวกับการบริการ การดูแล take care เช่น ร้านบริการจัดดอกไม้ พนักงานโรงแรมฝ่าย service นะคะ เป็นต้นอะไรแบบนี้ ในด้านของโชคลาภการเสี่ยงดวงก็ดูจะเข้ามาให้ชาวราศีกุมได้ลุ้นอยู่นะ เลขนำโชคเนี่ยจะมาจากรถจากการเดินทาง ก็ลองไปดูดูเอานะคะ ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างค่ะ เริ่มจากคนโสดกันก่อนเลยละกันนะ ถ้าจะมีความรักเนี่ยก็อยากจะเจอความรักที่ดีนะคะ ความรักที่มั่นคง ที่จะไม่ทำให้คุณเนี่ยต้องเจ็บและต้องไม่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นภาระด้วย แต่ดูจะยังไม่เจอคนที่ใช่หรือความรักที่ดีเข้ามา ความรักเป็นช่วงที่อยากจะให้ระวังว่าอาจจะเจอนะคะ ความรักที่ไม่ดี ความรักที่ไม่มีความจริงใจเข้ามาหรือเกิดปัญหาให้ต้องผิดหวังได้ เพราะฉะนั้นนะคะ หากมีความรักเข้ามาในช่วงนี้ ก็เป็นเดือนที่ชาวราศีกุมเนี่ยจะต้องให้เวลากับความรักของตัวเองในการศึกษาเรียนรู้ดูใจกันให้แน่ใจเสียก่อนนะ อย่างค่อยเป็นค่อยๆไป อย่ารีบร้อนรีบร้อนไม่ได้นะ และก็หลีกเลี่ยงความรักที่คลุมเครือความรักที่แบบไม่มีความชัดเจนให้กันนะคะ ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยเจอความรักที่ดีได้ในช่วงนี้นะจ๊ะ ส่วนความรักของคนที่มีคู่นะคะ หรือว่ามีคนคุยๆอยู่ในช่วงนี้ หากมีปัญหาการงอนกันหรือทะเลาะกันอยู่ในช่วงนี้นะ ปัญหาทั้งหมดจะค่อยๆดีขึ้น สำหรับคู่ที่คบกันแบบไม่เปิดเผยก็มีโอกาสที่จะได้คบกันแบบเปิดเผยแล้วในช่วงนี้ แต่สิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้นะคะ ว่าความรักจะมีปัญหาให้ผิดใจกัน ทะเลาะกันจากสิ่งที่ไม่ดีค่ะ หรือการกระทำที่ไม่ถูกต้อง แล้วคุณปกปิดไว้ หรือว่าจะมีใครสักคนปกปิดไว้นะคะ จะถูกเปิดเผยในช่วงนี้แหละ และนี่ก็จะเป็นสาเหตุนะคะ ทำให้ความรักของคุณเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ เป็นเหตุให้ต้องกระทบกระทั่งกัน จนเกิดเป็นอารมณ์ ทำให้ต้องทะเลาะกัน โกรธกัน อาจารย์แนะนำว่าให้จัดการแก้ไขปัญหานะ ด้วยการตั้งสติเข้าไว้ค่ะ แล้วรอจังหวะโอกาสที่ดีหันหน้าค่ะ พูดคุยปรับความเข้าใจกัน หรือไม่ก็หาใครสักคนมาเป็นตัวกลางในการพูดคุย เพื่อปรับความเข้าใจกัน อาจจะเป็นญาติพี่น้องก็ได้ แต่พยายามอย่าหนีปัญหานะคะ หรือไม่ยอมที่จะทำความเข้าใจกัน ด้วยการพูดจากันดีๆนะคะ ที่จะไม่ใช้คำพูดทำร้ายความรู้สึกของกันและกันด้วย ก็จะทำให้สถานการณ์ความรักที่แย่ดีขึ้น แล้วความรักของคุณในช่วงนี้ก็จะไปได้ดีได้นะคะ ในด้านของสุขภาพนะคะ สุขภาพโดยรวมของชาวราศีกุมในเดือนนี้แข็งแรงดีค่ะ และเดือนนี้นะคะ เท่าที่ดูนะคะ โดยรวมแล้วเป็นเดือนที่ชาวราศีกุมเนี่ยจะต้องระวังในเรื่องของการทำงาน การทำธุรกิจ รวมไปถึงในเรื่องของความรักนะคะ อีกอย่างนะ ช่วงนี้เนี่ยการพยายามนะคะ มองหาโอกาสให้กับตัวเองอยู่เสมอๆ หรือหากมีโอกาสเข้ามาเนี่ยก็อย่าเมินเฉยไม่สนใจว่ามันยังไม่ถูกใจคุณอะไรประมาณนี้นะ จะทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยพลาดโอกาสดีๆไป ถ้าไม่อยากจมอยู่กับที่ หรืออยากได้รับโอกาสดีๆเข้ามา เหมือนคนอื่นเขาเนี่ยลองเปิดใจนะ รับเอาสิ่งใหม่ๆเข้ามาดูบ้างอะไรบ้าง สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามชมกันมาตลอด ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งและกดแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้มาตรวจเช็คดวงชะตากันในทุกๆเดือนกับอาจารย์มดค่ะ เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการวางแผนชีวิตนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ